มื้อนี้เราสิพามาชมสวน สิพามาเบิ่งสวน สิพามาเบิ่งบักแตง บักแตงที่เราถ่ายคลิปไปมื้อนั้น ที่เราลงคลิปไปมื้อนั้นว่าตอน ตอนนั้นกำลังปลูกเนาะ ปลูกก็เพิ่งจะเกิด นี่เราก็สิพามาเบิ่ง ณ วันนี้ ณ วันนี้จ้ะ นี่คือบักแตงที่มื้อนั้น ฮอดมื้อนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ เริ่มจะมีดอก ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ออกดอกแล้ว เร็วบ่พี่น้อง บักแตงนี่เพิ่นก็สิเดือนกว่ากว่าเนาะ เพิ่นก็จะ เราก็สิได้เก็บ อันนี้ก็บ่ทันพอเดือนแต่ค่ะ เริ่มจ่อหน่วยออก มีหน่วยมาให้เห็นแล้วจ้ะ ก็ถือว่าเร็ว เร็วค่ะ เร็วมากๆ แป๊บเดียวก็โตแล้วค่ะ ป่าบักแตงเนาะ แตงกวาค่ะ แตงกวา แตงกวาที่อาทิตย์ก่อนเราเคยถ่ายคลิปลงไปแล้ว ตอนนั้นกำลังปลูก มาฮอดมื้อนี้ก็ใหญ่แล้วจ้ะ ถึงวันนี้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ วันนี้โตแล้ว อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะได้ น่าจะออกหน่วย พอสิได้เก็บขายอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง หรือ ประมาณอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะ หน่วยเพิ่นก็สิใหญ่เนาะ ตอนนี้เพิ่นเริ่มออกดอกแล้ว เริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะ ถ่ายให้เบิ่ง แตงกวา ใบก็สมบูรณ์ว่ามีแมงบ่มีอยู่ค่ะ สิมีแมงวันทองนี่ล่ะ ก็เป็นอันตรายต่อใบมันเนาะ ก็จะมีอยู่ค่ะ มีแมงมารบกวนอยู่ ค่ะ ไปเบิ่งทางพู้นเนาะ ให้เบิ่งบักแตงค่ะ ค่ะ ปลูกหลายบ่ ก็บ่หลายปานใดค่ะ จากนี้ก็ยาวไปพู้น สองฝั่ง กำลังงามจ้ะ ก็สิยอดใหญ่ใหญ่ คันยอดใหญ่สมบูรณ์จั่งซี้เพิ่นก็สิหน่วยดกเนาะ มาเบิ่งร่องนี้ค่ะ ย่างมาเบิ่งร่องนี้ ร่องนี้ก็สิยาวไปพู้นค่ะ ป่าบักแตง แตงกวา ใหญ่แล้วใกล้สิใกล้สิได้เก็บแล้วจ้ะ ปกติ อัน อันนี้มันเนาะ อันนี้เพิ่นใช้เชือกฟางมัดค่ะ เพราะเพิ่นเคยใช้ตาข่ายแล้ว ตาข่ายแล้วตา ตามันน้อยเนาะ ตามันน้อยพอบักแตงเป็นหน่วยออกหน่วยมา มันก็สิลอดเข้าไปใน ใน ในตาข่าย ในตามันน่ะ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้บักแตงน่ะ มันก็ใหญ่บ่ได้เนาะ หม้องใดคา คาตาข่าย มันก็สิเป็นกิ่วกิ่วขอดขอดน่ะ เพิ่นก็เลยคิดหาเทคนิคใหม่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิให้มันเป็นหน่วยแบบตาใหญ่ใหญ่คือตาข่ายตาใหญ่ใหญ่เราไปหาแล้วมันบ่ได้นะจ้ะ มันบ่มี เพิ่นก็เลยเอามาดัดแปลงเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเอาเองโดยใช้เชือกฟาง เราเฮ็ดบ่ถาวรเนาะค่ะ เฮ็ดใช้แค่ครั้งเดียวเราก็รื้อ รื้อเฮ็ดใหม่ เพราะว่ามันสิปลูกซ้ำอีกรอบหนึ่งบ่ได้ ถ้าสิปลูกอีกเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นแนวใหม่จ้ะ อ๋อ ปลูกบักแตงแล้วก็สิปลูกบักแตงอีกบ่ได้ค่ะ ต้องย้ายแปลง แปลงที่เราปลูกแล้ว เราก็ต้องไปปลูกแนวอื่น ใบงามงามจ้ะ แต่ว่าบักแตงชุดนี้ก็สมบูรณ์ สมบูรณ์อีหลี กำลังออกดอกจ้ะ ดอกเพิ่นกำลังออกดอก อ่ะ ป่าบักแตง พาเบิ่งป่าบักแตง กะ มาเบิ่งฝั่งนี้นำเนาะ มีสองฝั่งจ้ะ ทางนี้ก็แม่นค่ะ อันนี้ก็เริ่มปลูกพร้อมกัน ก็เริ่มออกดอกคือกัน เราก็สินั่งถ่ายอยู่นี่มันแดดเนาะค่ะ แดดแรงอีหลี ตอนนี้กำลังแดด เราก็นั่งถ่ายอยู่ในร่มนี่ล่ะ สิพาเข้าไปเบิ่ง ค่ะ ยอดใหญ่ใหญ่จ้ะ ยอดแตง ยอดแตง <coughs> อ้อ เป็นดอกแล้ว อยู่บ้านเราเนาะ บ่จักสิเฮ็ดหยังค่ะ บ่มีงานรับจ้าง ก็ปลูกผักนี่ล่ะค่ะขาย ไปซื้อเพิ่นนำแหน่ คันมันแนวขายอยู่ในสวน ใหญ่บ่ทันออกบ่ทันเราก็ไปซื้อตลาดมาขายก่อน หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป ปลูกเจ้าของแหน่ ซื้อแหน่ค่ะ ซื้อมาขายไปนำพร้อม ค่ะ อันนี้ ค่ะ ป่าบักแตง อันนี้คือป่าแปลงผักอีตู่ ผักอีตู่ก็สิหลายค่ะ ปลูกหลาย คือทุกปีช่วง ช่วงนี้ผักอีตู่สิแพงเนาะ ปีนี้เราก็เลยปลูกหลาย แต่ว่าบังเอิญว่าปีนี้บ่ค่อยแพง ผักอีตู่หลาย ปกติผักอีตู่ช่วงที่เฮ็ดนานี่สิเป็นเงิน สิเป็นเงินหลาย สิเป็นเงินน่ะค่ะ คือห้าบาทก็ประมาณ สี่ สี่ห้ายอดจั่งซี้ คันแม่นเป็นคือปีกายช่วง ช่วงก่อนก่อน ช่วงก่อนก่อนเนาะ ช่วงปีก่อนก่อนใน ปีก่อนในช่วงนี้ว่าซั้นนะ ในช่วงเดือนนี้ เดือนที่เฮ็ดนานี่ ผักอีตู่สิแพงแรง ถุงหนึ่งก็หลายร้อยค่ะ สองสามร้อยนะ ห้ากิโล สิใส่มาถุงละสามโลแหน่ ห้าโลแหน่ค่ะ แต่ว่าเราเคยซื้อแพงแล้ว เราก็ ปีนี้เราเลยปลูกเองค่ะ คิดว่าช่วง ช่วงฤดูนี้มันแพง ปีนี้ก็เลยลงผักอีตู่ไว้แบบเยอะเลยค่ะ จากนี้ไปพู้นเลยค่ะ แล้วก็งามค่ะ สวยมากมากค่ะ แต่บังเอิญว่าปีนี้บ่ถูกราคาเนาะค่ะ บ่ได้ราคาปานใด คือของ ของปีนี้แทบสิบ่มีราคาเลยจ้ะ เพราะว่าบ่มีตลาด บ่มีตลาดนำแหน่ ติดโควิดเนาะ มีแต่โควิด ของก็เลย ขายบ่ค่อยออก คนก็บ่ค่อยจับจ่ายคือเก่าอะ จากเคยซื้อตุ่มตุ่มตุ่มจั่งซี้ก็ เพิ่นก็ประหยัดเนาะ มีแมงมาลงของเรานำพร้อม <laughs> เห็นบ่คะ มีแมงแคงมาลง เนี่ยค่ะตัวแมงแคง มาลงผักเรานี่ล่ะค่ะ การปลูกผักก็มีปัญหาจั่งซี้ล่ะค่ะ คันดูแลบ่เป็นมันก็บ่ได้ มันก็สิมีแมงแคงแหน่ แมง แมงวันทอ แมงวันทอง แมงอิหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นอิหยังวะ เต่าทอง บ่แม่นแมงวันทอง แมงเต่าทองอะนะ มันก็สิมาเจาะกินน้ำเลี้ยงของยอดอ่อนค่ะ เราก็ต้องคอย คอยดูแลเนาะ แม้แต่ผักอีตู่ก็มี มีแมงมาลงจ้ะ มีบ้ง มันก็คล้ายคล้ายว่าจะเป็น ถ้าเป็นจั่งซี้เนาะ เป็นจั่งซี้เนาะ สิถ่ายให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ใบมันสิด่าง มันเป็นราน้ำค้างเพิ่นว่าค่ะ เป็นราน้ำค้าง ราสนิมจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เป็นปัญหาของคนเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนล่ะค่ะ เอาใจใส่ เฮ็ดสวนก็ส่ำเลี้ยงลูกผู้หนึ่งค่ะ อยู่แต่ในสวนล่ะค่ะ บ่ได้ออกไปไส คอยเบิ่งอยู่เรื่อยว่ามีแมงลงบ่ มี มีบ้งลงบ่ ปุ๋ยพอบ่ น้ำพอบ่ จั่งซี้ค่ะ ค่ะ ก็กว่าจะได้เงินมาเนาะ ก็คือกันล่ะกับผู้รับจ้าง ทำงานรับจ้างค่ะ แต่ว่ามันแค่ แค่คนละอย่างเนาะ แค่คนละอย่าง แต่ว่าก็หนักคือกัน ดีว่าเราบ่ได้เป็นลูกน้องเพิ่นจ้ะ บ่มีเถ้าแก่มาคอยกำกับเราแค่นั้นเอง เป็นงานอิสระเนาะ เมื่อยเราก็พัก เราบ่ต้องไปแล่น แล่นนำเวลา แล่นนำนาฬิกาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดยามใดเมื่อยเราก็พัก มีแรงเราก็เฮ็ดต่อจั่งซี้ค่ะ มันก็เป็นข้อดีของ ของการที่เราเฮ็ดเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของ เฮ็ดเป็นของเจ้าของว่าซั้นเถาะ บ่แม่นเป็นเจ้าของ เฮ็ดงานเป็นของเจ้าของค่ะ ห่าลางเทื่อเราไปเฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะ มื้อละแปดชั่วโมง สิบชั่วโมง ได้มาสามสี่ร้อยจั่งซี้ เรามาเฮ็ด ลองมาเฮ็ดของเจ้าของเบิ่งจักแปดชั่วโมง สิบชั่วโมงนี่ คันเฮ็ดคือจั่งเราไปเป็นลูกจ้างเพิ่นนี่ บ้า เราก็สิได้หลายเติบอยู่ สิได้หลายกว่านั้นอยู่จ้ะ แถมก็มีเวลาแล้วก็อิสระนำพร้อม แต่ว่ามันก็สิ อาจสิเป็นรายได้ที่ ที่บ่แม่นว่ามื้อหนึ่งต้องได้สามร้อยสามร้อยตลอดคือจั่งเราไปเฮ็ดงานรายวันเนาะค่ะ ก็มีมื้อได้มื้อบ่ มื้อได้หลาย มื้อได้น้อยไปจั่งซั้นล่ะค่ะ มื้อได้ก็ได้ แต่ส่วนมากก็สิได้ล่ะค่ะ ขึ้นอยู่ว่าได้ ได้มากหรือได้น้อยแค่นั้น แต่ว่าได้ ได้แน่นอนจ้ะ คันเราออกไปขายก็คือได้ เรามีของไปขายก็คือได้จ้ะ ของในสวนเราก็ประหยัดต้นทุนเนาะ เราก็ประหยัดต้นทุน ของที่เราบ่ได้ลงทุน เราขายได้มาก็เป็นของเราจั่งซี้ ก็มีกำลังใจจ้ะ แต่ก็แลกมาด้วย ด้วยความเมื่อยว่าซั้นเถาะ แต่ถ้าเรา เราเบิ่งเป็นเรื่องปกติไปก็คือ เออ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยส่ำเราเฮ็ดงานให้เถ้าแก่จั่งซี้มันก็สิบ่เมื่อยจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดงานเฒ่า ให้เถ้าแก่เราเฮ็ดเบิดมื้อ แต่ว่าเราเฮ็ดงานในรั้วในสวนนี่ เฮ็ดแค่เทื่อละชั่วโมงสองชั่วโมงจ้ะ มันแดดก็เข้าร่ม มันบดก็ออกมา แดดแรงหลายก็กางร่มเฮ็ด <laughs> ถ้าเราอยู่กับเถ้าแก่เราเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้เนาะค่ะ เราต้องเฮ็ดให้เพิ่นเต็มทุกชั่วโมง เต็มทุกนาทีค่ะ ต้องเฮ็ดงานให้เพิ่นเต็มเวลาของเพิ่นเนาะ เราจั่งสิได้เงินเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อั่น ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ <laughs> ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดงานนอนกินอย่างเดียว กินดีพร้อม กินไก่พู้นเดะเพิ่นกินไก่กินปลากระป๋องพู้นเดะ อาศัยไว้ให้เพิ่นเฝ้าบ้านให้จ้ะ ยามเราไปขายของ ถ่ายให้เบิ่งงามๆค่ะ เดี๋ยวสิเราสิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงตอนที่บักแตงออกหน่วยจ้ะ ตอนที่เพิ่นพร้อมเก็บแล้วเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราสิมาอัปเดตใหม่ ตอนที่บักแตงออกหน่วยแล้วก็พร้อมเก็บจ้ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ